อันนี้สวยไหมจ๊ะ
อ๋อ
ดูอันนี้สะอาดและเกลี้ยง
อือฮึอือฮึ อืม
ช่วยนะ
ค่ะ
โอเค
Kichern. Die Wut ist zum Glück schon fast verflogen.
อ่าจับ
Es hat länger gedauert. Entschuldigung.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แม่ออไปรับน้องแก้มกลับมาจากที่โรงเรียนแล้วค่ะ นี่ค่ะ ทำเค้กอาทำวุ้นไว้ให้พี่แก้ม เดี๋ยว ตอนนี้เขาก็แข็งตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้เด็กๆมาช่วยกันแกะออกจากพิมพ์ค่ะคอยดูหน้าตาเด็กหญิงเป็นพิกาว่าจะจะดีใจหรือจะยังไง เดี๋ยวรอดูแป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชม แก้มมาในครัวแป๊บหนึ่งแล้วทำไม Überraschung
โอ้
เฮ้ย
ค่ะ
เอาลองลองทำอะไรกันอยู่
เล่นม้าขี่ตในเมืองค่ะ
แกะเลยไหม แกะเลยไหมเดี๋ยวแม่เอาจานให้โอ้
แกะเลยค่ะ อู้อู้อู้
คนนี้ไวกว่าเพื่อนเลยในคนนี้น่ะ มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะใจเย็นๆนะ เอาจานก่อนนะคะ
ใช้มือกินได้ไหมคะ
ได้ล้างมือหรือยังล่ะ น้องล้างมือหรือยังคะ
นุ่มต้องมีเลี้ยว
ล้างวึมว้า
โอ้หนูเอาด้วยค่ะ เอาอันนี้ลูกนี้หนูชอบ
ว้า วว้าวสนุกกันใหญ่ค่อยๆแกะลูกแกะช้าๆ
อืม
มาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แล้วฉัน
แม่เออเช็ดอีกแล้วอืมได้ไหมมาอาจารย์ของแก้มมาเดี๋ยวแม่จะ
อืมแกะด้วยค่ะ
แกะด้วย นี่เซรีน่าดูอันนี้นะ อันนี้จะสวยไหมนะอ่า
อันนี้ด้วย
หนูทำเป็นค่ะ
โอ้ย นี่เซรีน่าเซรีน่าบีบเบาๆนะคะจะได้ไหมเดี๋ยวแม่จะทำไปให้ป๊าป๊าจานหนึ่ง
อาจารย์ไม่เกลียว
อะไรคะ บีบแล้วเหรอ โอ้เละหมดเลย โอ
ถาจะดา อันนี้ได้แล้วค่ะแม่จ๋า
้เละหมดเลย หืม
นี่ได้ ไม่เละค่ะ
อ่าแล้วแม่จะช่วยบีบด้วย
นี่อันนี้ช่วยอันนี้
น้องช่วยอันนี้เหรอ
อันนี้สีเขียว
มันไม่สีเขียว
เหลือ
โอ้อันนี้ไม่เลอะเหรอคะ ขยับปะเออหืม มา เอาวางไว้ตรงนี้แกะเสร็จแล้วก็วางไว้น้องเอาอันเล็กเนี่ยอ่ะนี่แม่เอาอันเล็กของเด็กนะ ให้น้องแกะอันเล็ก แล้วมาดูนะว่าของใครสวยกว่ากัน มาแข่งกันมา <gasps> อ่าเชิญ
อันนี้สวยไหมจ๊ะ
อ๋อ
ดูอันนี้สะอาดและเกลี้ยง
อือฮะอือฮะ อืม
จริงเลยค่ะ
เซรีน่าทำได้เยอะเลยนั่นน่ะฮะ เดี๋ยวนะ
มันจะไป
อู้อันนี้ก็สวยแม่ก็ทำสวยเหมือนกันเด้อ อันนี้แกะง่าย
อร่อยอยู่ค่ะ
สวยไหม
อืม
อืม
อันนี้น่ะ แกะน่าจะสวยอยู่
อืมเอาวางไว้นี่เลยเซรีน่า แกะเบาๆนะ
อันนี้
ถ้ามันเต็มแล้วก็เอาจานใหม่
อันนี้นะคะสวยค่ะ
เออเออพิมพ์อันนั้นน่ะแกะแล้วออกมาสวย
แถมแถม
อืม
อีกอันนึงมัน
มาจ้า อันนี้เลอะ
โอ้เลอะเลยคะ
สวยอีกแล้วค่ะ
เออถ้าเป็นพิมพ์นั้นน่ะจะออกมาดีเนาะ
พิมพ์นี้ออกมาดีมากเลยค่ะ
อือฮึ
หนูกินบุญเยอะ
โอ้แก้มอันนี้ไม่ออก <laughs> เออแม่จะแพ้เด็กๆแล้วเนี่ยฮึ
<laughs> อื
ฮึ
ม
แม่ก็จะแพ้เด็กๆแล้วเว้ย อืม
เอาจานอีกจานหนึ่งไหมคะแม่จ๋า
เออไปเอาจานมา อืม อันนี้มันเละ เอาคนนั้นกินเลยเหรอ คนนี้น่ะ ไหนใครจะทำไว้ให้ป๊าป๊าเอ้ย
เราลง
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเช็ดลูก เซน่าจะทำกินหรือจะทำให้ป๊าป๊าคะ
ทำบะบะ
ทำให้ป๊าป๊าโอ้
แถมแถม
เทมเทม
โอ้
เทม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 เท
ระวังล้มนะลงมาดี
ม เทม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 
ๆอืม
แม่จ๋าสวยทุกอันเลยหนูดูค่ะ
ไม่ทุกอันของแม่ก็มีอันเละเหมือนกัน
แถมแถม
โอ้ยแถมแถม
อัน เล็กนะคะเละ
หืม
อันเล็กเละทุกอันเลยค่ะบอก
เหรอ ของเซรีน่าล่ะลูกสวยไหมคะ
ค่ะ
เอาหน่อยอันเล็กให้ลูกนะ
อื ม
อืม
โอ้โห หมดแล้วค่ะอันนี้หมดแล้วเนี่ย หมดแล้วเอาใส่ไว้ในเนี้ยเดี๋ยวจะได้เอาไปล้าง
หมดแล้ว
นี่ค่ะอันนี้ของแม่อันนี้เละค่ะท่านผู้ชม <laughs> นี่ของแม่ไหนดูของเซรีน่า ไหนดูของเซรีน่าสิคะ โอ้โหของเซรีน่าก็สวยค่ะดูค่ะนี่อันนี้ของพี่แก้มไหนดู อร่อยไหมคะ
อืม
น้องด้วย
น้องด้วยเหรอคะอ่ะกินเลยลูกกินเลย
ฮัลโหลพี่
ฮะ
ฮัลโหล
ค่ะ ไม่นี่ให้ป้อนพี่ๆตักป้อนเลยอันนี้วางไว้ตรงนี้เดี๋ยวพี่ๆจะมองไม่เห็นนะ
มาแล้ว
ขา
จับ
จับกล้องเลยอ่ะจับอันนี้จับนิดนึงอ่ะให้พี่ๆดูอ่ะโอ้พี่ๆคะบอกดิ อืมอยากจับกล้องให้พี่ๆดูค่ะท่านผู้ชมนี่อันนี้จะไว้ให้ป๊าป๊าค่ะท่านผู้ชม ใส่ตู้เย็นวะ
ป๊าป๊าจะทำหน้ายังไงคะ
ป๊าป๊าจะกินหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าป๊าป๊าออกกำลังกาย <laughs> แต่กินอยู่หรอค่ะเราทำไว้นะป๊าป๊าก็กินหมดแหละ
อือฮึ
<laughs> ป๊าป๊าไปฟิตเนสค่ะท่านผู้ชมวันนี้
มาตาไปพูดดิ้ง
วันนี้ก็เด็กๆก็จะกินต้มข่าไก่เมื่อวานเหลือถ้วยหนึ่งนะ
พี่เกม
กินอีกไหม
ตรงนี้พูดิ้ง
อืม แล้วแม่จะทำแกงจืดให้น้อง
พี่เกมตรงนี้พูดิ้ง
อะไรคะ
ตรงนี้พูดิ้ง
ตรงนี้พุดดิ้งเหรอคะ
อืม
เฮ้ย
พี่ก็อะไรพี่พี่พี่มองไม่เห็น
โอ้พี่ๆมองไม่เห็น เห็นเนี่ยเซเรน่ากินอร่อยไหมล่ะ อร่อยไหมคะบอกพี่ๆสิ
จะเอาอะไรมาก
บอกนั่นน่ะบอกพี่ๆพี่ๆมองดูอยู่นั่นน่ะ อันนี้กินไม่ได้อันนี้ พลาสติกพิมพ์มันวางไว้นี่นี่น้องกินอันนี้ค่ะเละหมดเลยเนี่ย
อะไรน้องไม่เอา
น้องไม่เอาแล้วเหรอคะอ๋อ
น้องเอานี่
น้อง <laughs> น้องจะแทะในนั้น <laughs> แม่จ๋าน้องไม่เอาอ่ะเดี๋ยว
งั้นให้น้องอันนี้ค่ะ
อืมให้น้อง
หนูกินวุ้น
ไหนแม่ขอชิมหน่อยนะคะ
เออ
ให้แม่ชิมอันไหนคะ
อืมอืม
ให้ชิมอันไหน
อืม
อันนี้เหรอคะ
อืม
อร่อยไหมนะ อือหือ ใครคนแคะออกจากพิมพ์เนี่ย ทำไมมันอร่อยจังเลย เอ๊ะเอาออกมาอย่าไปเคี้ยวดิลูก กินดีๆหึ กินดีๆ เดี๋ยวเดี๋ยวผ้านี้เอาไว้เช็ดมือนี่ เฮ้ย
อะไร
ขา
จริงๆแล้วไว้เช็ดจานค่ะ
อืมผ้าไว้เช็ดมือเช็ดจาน มาเช็ดปากได้ไง เออเขาเอาทิชชู่เช็ดปากกระดาษเช็ดปาก <laughs> อร่อยจังเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวจะได้ทำมื้อเย็นอุ่นแหละวันนี้จะอุ่น ต้มข่าไก่ให้พี่แกมเหลือต้มข่าไก่อยู่น่องหนึ่ง อืมไม่เอา อืมอืมไม่เอา
ต้องเช็ด
มันไม่เลอะเช็ดอะไรล่ะ โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพอละ เฮ้ย
แต่มาก
มันจะเหม็นอะไร ไปไหนล่ะ
ไม่จะใส่เฮลบอยไม่เยอะค่ะ
มาเลย
ไม่ว่าใส่สี
ตรงในพุดดิ้ง
เฮลบอยสีแดงค่ะ ให้มันออกสีชมพูหน่อยๆนึง
ตรงน้อง
ของน้องเหรอคะ โอ้ของน้องน่ะไป
เกือบอิ่มแล้วค่ะ
เกือบอิ่มแล้ว เอากินไปแค่อิ่มนั่นแหละ ไม่หมดไม่เป็นไรหรอกกินแค่อิ่มก็พอ คนไม่กิน มามาเดี๋ยวแม่จะเก็บด้วยมา แม่ช่วยเก็บมา ให้แม่ช่วยเก็บไหมโอ๊ย อุ้ยอันนี้เยอะจังเลยเนี่ยไว้ตรงนี้นะ อันนี้ไว้ล็อกไหนนะ บอกแม่หน่อย อันนี้ไว้ตรงไหนนะ อืมไว้ตรงนี้หรือเปล่า อ๋อ
ไปตรงนี้
อันนี้
ไปตรงนี้
อันนี้ อันนี้ส้มเล็กในส้มเล็กอยู่ล็อกนี้นี่ ล็อกนี้
อืมอื
โอ้ยอยากช่วยก็จะไม่ถูกล็อกไว้มันเยอะเนาะ
ม
นี่
ไปไปตรงนี้
โอ้ยไม่ใช่ อันนี้ส้มเล็กอยู่นี่ นี่อันนี้ล่ะ ช้อนกินก๋วยเตี๋ยวนี่ไว้ไหน ช้อนกินก๋วยเตี๋ยวไว้นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่ตรงนี้นี่ ช้อนกินก๋วยเตี๋ยว นะ แม่เก็บเองดีกว่าเว้ย คนนี้น่ะ เดี๋ยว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 
อะไร
โอ๊ย
คัตตานั้นนะ
อะไร
หนูช่วยนะคะ
อะไรคะ
หนูช่วยนะคะ
แล้วเดี๋ยวแม่จะเก็บจานลงเครื่อง
ช่วยนะ
ค่ะ
โอเค
เปิดอันนี้ไม่ได้
ไปแล้ว
ค่ะ เออ อันนี้ส้ม นี่ไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้
รับไว้ตรงนี้
โอ้ส้มเล็ก เออ ส้มเล็กไปนี่
เล็กไว้ตรงนี้
อ่า อันเล็กไว้ตรงนี้ เออ อ่า อ่า ไว้ตรงนี้แหละ
จริงๆแล้วธรรมดาค่ะ
อืม อะไรเนี่ย ช้อนไอติม
ช้อน ช้อนตักไอติมค่ะ
โอ้ย
เครื่องไอติมอยู่บ้านใหม่
อ่ะ เออ เก็บไปแล้วไม่ค่อยได้ใช้แล้ว เอ้า มันเข้าไปในนี้ <laughs> อ่ะ เก็บ
ที่หลังใช้มือล้างค่ะ
อืม อืม เสร็จแล
อืม้
ว ไปจะไปไหนกันที่เนี่ย
เก็บคาซาเนียน
นี่ ไว้ตรงนี้ ไว้ตรงเล็กๆนี่
อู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 
จะลงไปเก็บกับพี่แก้มไหมคะ
คาสตาเนียน
จะลงไปเก็บเม็ดไอ้นั้นอีกแล้ว ใส่เสื้อด้วยนะ
ยู
ใส่เสื้อแขนยาว เออ ใส่เสื้อแขนยาวให้ ใส่เสื้อแขนยาวให้น้องด้วย
อูอูอู อู
มีคนมายืนกินวุ้นแล้วค่ะท่านผู้ชม กลับมาถึงเมื่อกี้ค่ะ
Mm, Pudding?
พุดดิ้ง ไทยพุดดิ้ง
<laughs>
นี่ค่ะ
Was ist das?
Mm, Thai Pudding.
อืม ไทยพุดดิ้ง
Schmeckt lecker.
อืม
Mhm.
When you eat a lot you will get big.
Ja. Dann muss ich wieder Sport machen.
<laughs> โอเค
<laughs>
อื
Ihr Kopf wird ganz heiß. Ihr Kopf wird rot wie eine Tomate. Es rumort und brodelt in ihrem Bauch. Jetzt muss die ganze Wut raus. Jule schimpft und schreit und wirft die Bausteine durch die Luft. Eva hat den Krach gehört. Schnell kommt sie in die Bauecke. Jule, was ist los? Aber Jule fuchtelt nur wild mit den Armen und stapft mit den Füßen. Lass mich, ruft sie und schubst Eva weg. Jule schimpft und tobt noch eine Weile vor sich hin. Fragt sie schließlich. Aber auf einmal ist die Wut wie weggeblasen.
เอานม เอานอนลงก่อนนอนลงก่อน
Jetzt tut es Jule schrecklich leid.
เดี๋ยวมามีเอาให้
Die anderen Kinder schauen
Mhm.
เดี๋ยวนะ
ganz ängstlich zu ihr herüber. Bestimmt mögen die mich jetzt nicht mehr, denkt sie.
รอก่อนนะคะ
Auch Eva nicht.
รออยู่นี่เดี๋ยวแม่ไปเอานมให้นะคะ
Da.
โอเค
Ist er auch
เดี๋ยวแม่จะเอาให้ค่ะ
Hm? Bleibst du hier?
Papa, da ist Katze.
Was willst du mit Katze?
Das da, ein Buch.
Ein Buch?
อ๋อหนูจะเอาเล่มไหนลูก
Musst du mal Mama fragen, ob sie es dir gibt?
เดี๋ยวแม่ไปเอาให้เดี๋ยวแม่ไปเอาให้เล่มไหน
Hm?
ทำยังไงก่อน
Sieger.
ขอบคุณค่ะสิลูก
Abwehren hilft dann auch nicht wirklich weiter, sagt Eva. Besser ist es, sich eine andere Lösung auszudenken. Jule überlegt einen Moment. Aber was macht man, wenn die Wut so groß ist, dass man gar nicht mehr denken kann? Ja, das kommt vor, sagt Eva. Manchmal ist man einfach wütend. Und dann muss man die Wut auch rauslassen. Aber dabei darf man anderen nicht wehtun. Jule wird rot, aber diesmal nicht vor Wut. Es tut mir leid, dass ich dich geschubst habe, flüstert sie. Entschuldigung angenommen, sagt Eva lächelnd. Aber zum Glück hast du niemanden mit den Bauklötzen getroffen. Das hätte ins Auge gehen können. Jule nickt und dann überlegt sie sich, was sie das nächste Mal machen könnte, wenn sie wütend ist. Was kann denn Jule machen? Die Wut in ein Kissen boxen? Die Wut in den Boden stampfen? Die Wut ganz laut herausbrüllen? Tief Luft holen und sich danach entschuldigen?
Warum?
Und wenn man einmal ganz tief und ruhig Luft holt, Und dann wird man ein bisschen ruhiger. Das hilft. Manchmal muss man auch zwei oder dreimal machen.
นั่งจี
อ่านหนังสือเหรอคะ
นั่งจี
เก่งมาก
Mhm.
นั่งจี
แล้วคะ
นั่งจี
เอาโนนลงกับแก้ม
Jule ist froh, als Mama sie
เด้อ
นั่งจี
vom Kindergarten abholt.
นั่งจี
Spielst du was mit mir?
สี่
Jule wartet und wartet. Mama, ruft sie ungeduldig. Komm jetzt!
Nein.
Jule wird schon wieder wütend. <laughs> Am liebsten möchte sie das Spiel in die Ecke werfen.
Nine.
Aber dann denkt sie daran, was sie heute im Kindergarten mit Eva besprochen hat. Jule nimmt ein Kissen vom Bett und boxt kräftig hinein. Da steckt Mama vorsichtig den Kopf durch die Tür. Huch, was ist denn für ein Boxkämpfer hier? Wo steckt denn meine kleine Julie? Hm, ich glaube, da war mal Selina am Buch. Hast du gemalt? <laughs>
Ja.
อือฮึ
Ja?
ใครเอาดินสอไปเขียนหนังสือเซรีน่า
<laughs> Jule brummt. Wir wollten doch spielen. Aber da muss sie doch ein bisschen kichern. Die Wut ist zum Glück schon fast verflogen.
เอาจับออก
Es hat länger gedauert. Entschuldige bitte, sagt Mama. Aber jetzt können wir spielen.
Nakalang.
ไม่เอา
Doch Jule hat eine bessere Idee. Zusammen mit Mama bastelt sie ein Wutwarnschild für ihre
Please subscribe. Thank you. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.